สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับนะที่คอยติดตามยุทธอยู่เสมอนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับนะสิ่งที่จะมาพูดก็คือว่าจะมาย้ำเตือนว่าไอสิ่งที่เราแบบต้องการที่จะหลุดพ้นจากไอ้พวกเนี้ยนะครับ เราโอนจ่ายมันเนี่ยคืออยากให้มันจบอะคือหลายคนน่ะมันเครียดมันจิตตกอันนี้ผมเข้าใจนะครับ อยากที่จะจบโดยเร็ว แต่มันไม่ใช่ทางเลือกที่ว่าเราจะต้องโอนนะครับ นะฮะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปอ่านในเพจนะครับ เข้าไปอ่านแชทที่เพจนะครับ อย่างเคสของพี่มานะพันธ์นะครับเนาะแกก็คุยปรึกษากับผมนั่นแหละนะครับ ในเคสเนี้ยนะครับ แกโดนสินเชื่อมงคลนะครับ สินเชื่อมงคล ก็คือมิจฉาชีพ อย่างที่เราเข้าใจกันดีนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปหลาย ๆ คลิปไปนะครับ แกได้มาก่อนเนี่ย1,500นะครับ แล้วก็โดนหลอกเรื่องวันเวลาปกตินะครับ เหมือนคนทั่วไปนะฮะกลโกงของมันนะครับ ได้มา 1,500 ต้องโอนจ่ายเนี่ย 2,035 บาทนะครับ ภายใน1อาทิตย์ ซึ่งแกโอนจ่ายไปแล้วนะครับ สักพักโอนมาอีก 2,000 นะครับ ผมเลยถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าโอนมาอย่างเงี้ย 2,000 เนี่ย พี่ต้องจ่าย 2,600 ถูกไหมครับแกบอกใช่ครับ ถ้างั้นพี่ต้องหยุดนะครับ แล้วจะทำไงต่อดี พี่หยุดจ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ คือพี่เนี่ย นะครับโดนหลอกด้วยเรื่องเวลาอยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ คือคนใหม่นะครับ ผมก็จะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่พี่ได้มาเนี่ย 1,500 พี่จ่าย 2,035 บาท นะครับ โดนหลอกไปแล้วนะครับ ภายใน1อาทิตย์พี่ต้องไปหาดอกมาให้มันเนี่ย เสียดอกไปแล้วเนี่ย535 บาท ซึ่งต่อมายังไม่ได้กดกู้หรืออะไรเลย มันโอนเข้ามาให้อีก 2,000 พี่โดนดอกอีก 600 พี่ต้องจ่าย 2,600 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย2รอบพี่จะจ่ายทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยนะ 1,135 บาทภายใน2อาทิตย์ นะครับพี่มานะพันธ์พี่จะโดนดอกเบี้ย2อาทิตย์เนี่ย 1,135 บาท โดยที่ พี่แทบไม่ได้ใช้ตังค์เลยอะนะไอ้ 1,500 ที่โอนมาไอ้ 2,000 ที่โอนมา หรือพี่จะใช้ไปแล้วแต่พี่ก็ต้องมาหาเพิ่มดอกเบี้ยให้มันอีก ถามว่า น้องยุทธพี่จะเอาไงดี พี่หยุดจ่ายเลยครับ หยุดจ่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นรอบแรกยัง เห็นไหม รอบแรกพี่จ่ายไปมันโอนเข้ามาอีก ซึ่งผมเคยได้เตือนและบอกหลายๆคนนะครับนะ เราอย่าไปโลกสวยกับไอ้พวกนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยเตือนเลยนะครับ ห้ามโอนจ่ายเด็ดขาด นะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณไปโกงมันหรืออะไรยังไงนะครับ คือทุกคนน่ะมันมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องเงินทั้งนั้น นะครับ ไม่ว่ากัน คุณหลงเข้าไปกดสมัครกดกู้ ไม่ได้กดยินยอมอะไรเอ่ยมันเงินมันก็โอนเข้ามาให้นะครับ ในเมื่อโอนเข้ามาแล้ว ผมถึงบอกว่าเฮ้ยควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพราะว่าถ้าคุณมาเจอคลิปผมตั้งแต่ที่คุณยังไม่ได้โอนจ่ายภายใน1อาทิตย์นั้นน่ะคุณไม่ต้องจ่ายเด็ดขาด อ้าวพี่ยุทธถ้าอย่างนี้มันก็โทรไปหาชาวบ้านอยู่ดีสิแล้วจะทำยังไงล่ะครับ คุณจะจ่ายมันจนแบบเหมือนคนทั่วไปแบบว่าโดนเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหมครับจากแค่หลักพัน 1,500เนี่ย แต่ถ้าคุณหยุดณตรงเนี้ยคุณจะจบที่ตรงนี้เลย นะครับซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่า คุณต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ คุณต้องยอมรับว่าคุณต้องเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งผมได้บอกไปแล้วในหลายๆคลิป เราแก้ไขได้ ความกลัวความอายมันช่วยอะไรเราไม่ได้ แต่ความจริงคุณก็บอกไปสิครับว่าคุณโดนหลอกโดนสินเชื่อมิจฉาชีพเนี้ยหลอกนะครับ ผมคิดว่า 100% ของคนรอบข้างอ่ะอย่างน้อยๆก็ต้องเข้าใจเราบ้างแหละวะ นะครับมันคงไม่ย่ำแย่จนถึงว่า100คนไม่เข้าใจเราเลยนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ดูโลกโซเชียล นะครับไม่ได้ดูข่าวสารบ้านเมืองเลย ว่าพวกมิจฉาชีพอ่ะมันมีกลวิธีทำแบบไหนแล้วตอนนี้มีกลโกงแบบไหนแล้ว มีการแฮ็กมือถือนะครับ นะหลอกลวงเราใช้จิตวิทยา ตลอดเลยอ่ะจิตวิทยาของมันเนี่ยจะทำให้เรากลัวอับอาย จะมีการโทรหาคนอื่นด้วยการแฮ็กมือถือ ไปแอดไลน์คนอื่นอย่างเงี้ยจากเบอร์มือถือที่เราโดนแฮ็กเบอร์มือถือที่เราเมมไว้ในโทรศัพท์นะครับต่างๆนานารู้ถึง Facebook จะไปคอมเมนต์ เป็นเฟซอวตาร ลงรูปประจานเราที่ตัดต่อนู่นนี่นั่นนะครับเห็นไหมครับนี่คือจิตวิทยาของมันนะผมถึงบอกว่าเฮ้ย พอมันโอนมารอบแรกแล้วเนี่ยแล้วเราได้มาเจอคลิปกันเนี่ย หยุด คุณต้องหยุดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ ถามว่ามันจะตามเรานานไหมแบบเนี้ย มันคงจะตามเพื่อให้เสียเวลาหรอกครับนะฮะ หลักหมื่นหลักแสนเนี่ย1 เดือน2 เดือนมันยังหายได้เลยอ่ะไก่แค่เรามาเริ่มแรกเนี่ยหลักพันเอง1,500 บาท จะตามมาถึงบ้านไหม มันจะคุ้มไหม คุ้มกับมันต้องโดนจับไหม คุ้มกับมันที่ต้องโดนทำร้ายร่างกายไหม เพราะว่าคนทั่วประเทศเนี่ย นะครับ ถ้าไม่ใช่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้ามันเป็นประชาชนอย่างคนเราเนี่ยถ้าจับมันได้อะคงจะซัดก่อนแล้วแหละครับนะอย่าเพิ่งส่งตำรวจ ประชาทัณฑ์ก่อน นะครับเพราะว่ามันทำให้คนเราทั่วประเทศเนี่ย หนักหนาสาหัสเพราะพวกมันแล้วนะครับ ยิ่งโอนยิ่งแย่ ยิ่งจ่ายยิ่งแย่ มันจะโอนมาให้เราอีกเนี่ยในกรณีแบบเนี้ยนะครับของพี่มานะพันธ์ที่โดนสินเชื่อมงคลนะครับหรือจะเป็นสินเชื่ออื่นๆก็แล้วแต่ มันทำคล้ายๆกัน ใช้จิตวิทยาเหมือนกันกลโกงเหมือนกัน โทรทวงข่มขู่ทุกคน รอบข้างเราหมด ผมถึงย้ำเสมอว่าไม่ต้องโอนให้มันเด็ดขาดแล้วคุณไม่ต้องกลัวเลย ใจเย็นๆมีสติค่อยๆอธิบายให้คนรอบข้าง ไม่ต้องรับสายมันใครจิตตกไม่ต้องรับสายบล็อกทุกทาง หยุดการติดต่อทุกทางปฏิเสธการเข้าถึงทุกทาง นะครับ คุณไม่ต้องกลัวหรอก นะฮะมันไม่คุ้มเสี่ยงที่มันจะโผล่มาหรือทำเอกสารอะไรส่งมานะครับมันไม่คุ้มกัน นะฮะ ลองดูนะครับผมไม่อยากให้ใครหลายๆคนในประเทศไทยเราเนี่ย เตลิดเปิดเปิงจนนู่นไปเสียจนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนคลิปหลายๆคนที่ผมเคยสัมภาษณ์จำไว้นะครับผม ถ้าได้เงินมายอดแรกแล้ว ห้ามโอนคืนเด็ดขาดเพราะมีโอนเข้ามาอีกแน่นอน อย่าไปรีบกลัวว่าโอ้โหกูต้องรีบจ่ายเฮ้ยจะได้จบๆมันอาจไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ 100% 1% อาจจะรอดนะครับผมบอกเลย บอกไว้ได้เลยนะครับคนทั่วประเทศไทยนะครับ ฟังไว้นะครับและจำไว้ ห้ามโอนคืนเด็ดขาดนะครับนะเดี๋ยวไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปช่วยกันแก้ไขกันทีหลังนะครับผมไม่อยากให้เสียเงินไปมากกว่านี้ โอเคนะครับผม